สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อนชาว Facebook แล้วก็ชาว Socialcam ทุกท่านนะคะ วันนี้นิวก็มีสินค้าดีๆมานำเสนอกันนะคะ ก็คือผลิตภัณฑ์ของหอมนวลนั่นเองนะคะ เป็นอะไรอ่ะ เป็นครีมกันแดด Sunscreen Gluta SPF หนึ่งร้อย PA บวกบวกบวกนะคะ สามารถทาออกก่อนจากบ้านได้นะคะ จะกันแดดได้ดีมากเลยนะคะ ส่วนสรรพคุณนะคะ เป็นครีมกันแดดสารสกัดจากดอกกุหลาบ ช่วยปกช่วยป้องกัน ยู วี เอ และ ยู วี บี จากแสงแดดและบำรุงผิวให้กระจ่างใสเนียนนุ่มน่าสัมผัสนะคะ วันนี้ก็จะมาทากันให้ดูว่าติดขนหรือไม่ติดขนนะคะ กลิ่นหอมกุหลาบมากเลยนะคะ ใช้ดูนะคะ แต่แบบนี้ ทาไปเลยค่ะ เกลี่ยง่ายนะคะ ไม่ต้องตบนะคะ อ่า เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาดูความแตกต่างกับข้างที่ทากับไม่ได้ทากันนะคะ นี่เห็นได้ชัดเลยนะคะ ไม่ติดขนด้วย ท่านใดสนใจสามารถเออสอบถามได้มาทาง inbox นะคะ อุ๊ย นี่นะคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ ปริมาณอยู่ที่หนึ่งร้อยมิลอ่าหนึ่งร้อยมิลลิกรัมนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ดีดี